สองเจ็ดค่ะ
โอ้โห งวดที่แล้วบอกหกเจ็ดนะครับซ้อมไว้
ล่างเจ็ดหนึ่งเอ้ย เอาไม่เอา ฮะออกยี่หลีเอาตัดไปใส่
เอาแต่แต่แต่โอ้นะครับมีเฮมีเฮรอบค่ำรอบค่ำกำลังนั่งคุย
ครับ
จากพัทยานะคะ
อุ้ยมาจากพัทยาด้วย
หนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งสองสาม ครับกล้องอีกตัวนะครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
หนึ่งสองสาม
ถูก
หนึ่งสอง
ถูกตั้งแต่ ออมสินนะครับถูก
ยอดเลยค่ะ
ถูกออมสิน
ครับ
ตอนตอน
ไม่คู่ไอ้นะเสื้อ
เย้ต่อไปต่อไปซ้อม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 
อ่า อ่าซ้อมซ้อมไหมซ้อมไหม
เอาซ้อมใหม่ดูซ้อมใหม่ดู
ล่างเจ็ดหนึ่งเฮ้ย ซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมเลยครับเด้อซ้อมซ้อมโอ้ยดีใจดีใจ
ซ้อมเก้าหนึ่งออกอีหลี
เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเพื่อนเน็ตก่อนเดี๋ยวถ้าค่อยสัมภาษณ์คุณแม่เนาะแม่เดินทางมาจาก อ่า ชลบุรีป่ะครับ
จ้าพัทยาค่ะ
พัทยาโอ้
มากี่โมงมาถึงเลยเนาะ
อืม
แล้วก็ไปคนไทยหลุมเท่านี้
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ว่าผมก็ตอบ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ใช่หมอเนี่ยเออใช่แล้วเนี่ยแล้วสิเดไปส่งงูงูสิเดมา
อืมเอาเอา
พัทยาสิเดมาหา อยากมาอยู่
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
เล่นหนักกล้องกันไฟครับ
เอา
รู้จักว่าค่ะแม่ลุงแม่ค่ะเป็นพี่น้องกันแล้วเป็นลุง แม่ค่ะ
เราอยู่ตั้งแต่อาจารย์คนก่อนอยู่ผม
แม่ค่ะแล้วบอกแล้วบอกฟัง
เอาไหนว่าไง
ผมแบกมีดที่ไหนเนี่ยคนอยู่หลังตะกี้เมาเรา
ของในเพจนี้ด้วยครับเพจ บ้าวทักด้วยครับ
เฮ้ยโฆษณาเลยโฆษณาเลยติดติดเลยติดเทรนติดเทรนติด
ปาเพจแล้วนะ
ติดเทรนเลยติดเทรน
พ่อแม่ห้องครับ
บ้าวทักบ่ค่ะ
เออ
สาใจเด้อสนองวัน
โอ้ยผมก็สาใจก่อน
เอ้า
บอกกูว่า
สะใจแบบไหน
สมสมน้ำหนาซุ้มถึง
อืม สมน้ำหน้าเลย
ไปซื้อเฮาเนาะมีการอ่านแต่ว่ามันเข้าบนล่างมันก็ได้ได้
แม่ค่ะ
ผมว่าบอกว่า
เอาพ่อหวยออกลูกว่าโอ้ยเรียกอาจารย์นุติเขาที่นี่
นั่นนั่น
คนเนาะผมว่า เดี๋ยวซุ้มนี่มันด่าเฮาบ่ต่ำเดี๋ยวปูสิให้เฮาดอก
แม่ค่ะ
เนี่ยเพราะงวดนี่ผมบอกแล้วว่ามันบ่ต่ำเฮาแล้วซุ้มนี่มันด่าสองงวดมันกิน เต็มเต็มบาท
ก็ยังคอมเมนต์เขามาหาอาจารย์อยู่เลยว่า อาจารย์มันพามันมีหนเดียวเดี๋ยววันหน้าก็มีอีกนู่น
เจ็บขาเลยโดดเข้าไป
เจ็บคอ
เจ็บคอ
เจ็บคอมาเลยเสียงไม่มีเลย ไหนเอ้าคุณแม่ถูกเท่าไหร่ถูกตัวไหนอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
บนล่างเลยค่ะ
บนล่างแล้วเนี่ยว่านั่นได้ว่าดีว่าอมสินด้วย
ออมสินเนาะเขาสอง
ศูนย์สี่
เลยค่ะ
โอ้โหเท่าไหร่ครับถูก
ก็ไม่เยอะค่ะ
แสน
สามร้อยค่ะ
สามร้อยเงิน
สามร้อยค่ะ
สามร้อย
สามร้อยเงิน
สองหมื่นสามหมื่นสองหมื่น
สามร้อยกี่อย่างเหรอ
พอได้ทำบุญครับ
สองหมื่นกว่าบาทพอได้ทำบุญ
สามอย่าง
สามอย่างเป็นเก้าร้อย
บนล่างอีกอ่า
อือหือ
แต่ของหนูเขาคืน
ทำบุญต่อยอดบุญ
ฮะ
ไม่ได้
อันนี้คืนเป็นแสน
คืนเป็นแสนซื้อไป้เก้าหนึ่งห้าสิบคูณร้อยใบเขาไม่ให้เลย
โอ เลขออกแล้วมันยังแจ้งขึ้นบ่
ไม่ค่ะแก้คืนตั้งแต่ก่อน
แก่ก่อนเดียว
อ๋ออ๋อ
ก่อนหวยออกแต่
โอ
อ๋อ
เขาไม่รับเลย
้เสียดายเนาะ
ก็ได้ก็ได้แค่เจ็ดหมื่น
อืม
ได้เจ็ดหมื่นก็ได้ประมาณ
ครับ
กี่ใบฮะ
เจ็ดสิบจ้ะ
เจ็ดสิบอ้าวเท่าอาจารย์
ได้บนห้าสิบใบได้ล่างยี่สิบ
โอ้เท่าอาจารย์เลย
อืม อาจารย์เจ็ดสิบห้าใบ
เจ็ดสิบห้าใบโอ้โห
ครับ
ถูกลอตเตอรี่
เอ้ามันใช่มันไม่ใช่มันจะมาเจ็ดยิงบ่เหรอ
มันจะมาเจ็ด
เออ
ถูกลอตเตอรี่อีกสองใบ
เจ็ดหนึ่งก็
เออ
สองแปดศูนย์เลข
เออ
นั่น
ท้าย
โอ้โห
ผมเมาปวด
กันยังซ่อมไว้ซ่อมไว้จริง
วันนี้เราตัวไหนอาจารย์
ซ่อม ลาวมันบ่ออกในมือนี่
เน้นๆเอาไปยังค่ะ
มันออกมืออื่นครับ
มันวันอะไรไม่รู้วันธรรมนูญอะไรไม่รู้
เอาค่ะอ๋อเอามืออื่นเกิดสิวันที่หาวันต่อก็บอกออก
มาออก
มาหูคือกันมือนี่บ่ออกครับข้างล่าง
แม่นบ่ค่ะเล่าบ่ออกอืมเล่าบ่ออกได้อ่ะ
ครับ ผมก็เลยบ่ได้คิดลาวเลย
จ้าอ๋อมืออื่นแต่ต้องสิบ่ออกดอกนึกว่ามันเป็นวันที่หาวันพ่อไหม
เออ
อืม
จากคือกัน เฮาก็
เรามันไม่ได้เกี่ยว
ดีใจน้ำไทยอยู่
ของไทยแม่
จ้าเนาะโอ้
เฮ็ดหยังกะเทช่วงนี้
โอ
เย้สา
้
อาจารย์เท่นะ
งวดนั้น งวดนั้นมันด่าคักหลายจนว่ากล้าเล่นฮอดเบส
เออ
แต่ว่าก็คือว่าล่ะปูคัด
คนเท่าเนาะ
มันก็มี
คนผมก็
เพื่อน
ครับ
มันก็มีคน
หน่อยนะครับอาจารย์ธิดานั่น
มันก็มีหลายอาจารย์มันก็
ครับ
เพื่อน
เอา
มันก็มี
หน่อยครับ
ซ้อมใหม่อีกที
แปลกๆนะ ก็ไม่อีกที่
เจ็ดหนึ่งบ่
เออ
ซ่อมใหม่
ซ้อมซ้อม
ซ่อมใหม่ซ่อมใหม่
ล่างเจ็ด
ซ้อมไว้
ต่อไป
หนึ่งเอ้
เอ้
ยได้เอา
ไม่นะครับ
ฮะออกกี่หลีเอาตัดไปใส่
เอาจารย์จารย์ไม่ได้
งวดก้อนผมก็ซ่อมได้ไล่เสืออยู่ล่างเก้าหนึ่งเฮ้ยมันนะมาเห็นโมซื้อกุ้งผมน่ะ
เออ ซ้อมไว้ซ้อมไว้
บักกุ้งเน่าเก้าหนึ่ง
โอ้
บักกุ้งเน่า
เขาทำอะไรกันนี่
ว่าติดตาม
งง
เอาผมผมกับฝันว่าเขาไปได้ทำเพิ่นเพิ่นอัดหูไว้ขึ้นแง่ไปเพิ่นไป
ตลอดตัว แต่สมัยเลขต้นไม้ต้นหยังคนเขา
ควัดควัดออกพอดี
ครับ
มุดเขาไว้ทำเป็นสาน้ำบักใหญ่มีน้ำ
อืม
ครับ
ไหลมีนั่นมีนี่
อืม
อัน
เพิ่นบอก หกเจ็ดหก
มือหวยจะออกหนูฝันว่าหนูได้ไป
อืม
อืม
ซื้อกล่องกล่องกล่องกระถินน้ำเหล้าสองกล่อง
ผมว่าหกกับเก้า มันก็ตัวเดียวกันมันบอก
ครับ
อืม
ฝันทั้งสี่เป็นยังไงว่าสิถือหวยมาเนาะบ่มีโตซื้อแล้ว
คันออก
อืม
เก้าเจ็ดเก้าผมว่าสามตัวเต็มๆเล
บางที
โอ้โ
ย
ครับ
หอืมอืม
มันออกศูนย์นี่สิ
ค่ะถ้าถ้าหนูเล่น
ศูนย์มาก่อนเนาะ
ก็ซื้อหมุนไว้สามประตูเลยเลขเบิ้ล
เป็นหนูเป็นคนที่เล่นเลขบ่เป็นถ้าหนูได้รูดลัก ศูนย์
รับซิป
ฮอดนั่นหนูจะได้เงินเลขสามตัวเลย
อ่าครับ
โอ
ครับ
เก้าเจ็ด
อื้ มเอาเก้า
นัก
ตัวเดียว
เจ็ดไปเป็นต้น
ร้อยรูด
แม่นจ้ะ
เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสองไหมไงคูณหก
แม่นจ้ะ
แม่น
ได้ตัวตรงเลย
ประตูไปครับอืม
เล่นบ่เป็น
อื
<laughs> บ่ค่อยมักเลขสามตัวปานใด
ม
ซื้อสองตัวแล้วก็แล้วทั้งอยากขาย
ครับ
อันเบิ้ลยังรูดง่ายมันไม่
ของนำ
อืม
หลายตัว
แต่ว่างวดนี้มันหลายอย่างเนาะ
ครับ
ทั้งผมก็ฝันจุดธูปก็มาหนึ่งเก้าฝันเห็นเพื่อนชื่อกุ้งฝันเห็นผบตร
ค่ะอาจารย์แวะไปกาฬสินธุ์ไปส้มร้านไก่ย่างวิเชียรด้วยค่ะข้างบันตอน
อ๋อได้ครับได้
อืม
ต่ำ
ครับ
โอ้ย
ทะเล
อืม
ตรงคำ ลงสีบุญสมดุล
จ้าตรงข้ามโรงสีบุญ
อ๋อครับ
นะครับนะครับรอบคำซ้อมไว้
สมดุลมีขายอยู่ค่ะ
ครับ
ซ้อมไว้
อาจารย์ลองไปชิมตำเหลาทะเลดูขึ้นขึ้นชื่อกาฬสินธุ์
อืมครับครับได้ครับ ครับ
ครับ
ทำเหลาทะเล
เหลาทะเลค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าไปวันธรรมดาช่วง
ครับ
เช้าอ่าประมาณห้าโมงกว่าจะคนเยอะมากเพราะว่า
อืมครับครับ
ห้าโมงถึงบ่าย
อืม
เออห้า
โมง
ครับ
โมงถึงบ่ายโมง
อ่ะรอบคำรอบคำ
ต้องช่วงแรงๆกันหน่อย
ประมาณช่วงเช้าก็ได้
บ่ายสามก็เก็บแล้วครับ
ครับ
บ่ายสามก็
เบิดแล้ว
อ๋อ
ต้องช่วงเช้าหน่อย
ครับ แล้วงวดนี้อีกอย่างหนึ่ง พี่หน่อยแฟนพิทักษ์นี่เข้าไปในถ้ำแล้วบอกว่าได้กินเหล้าถ้าได้กินเหล้าเนี่ยแปลว่างวดนี้เขาก็ครับ
อืม
ระหว่างงวดที่ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่เราบ่ได้
อ๋อ
ผมยังเพราะไหนก็ออกอีดีบนล่างเลยเขาครับแปลว่าปูกำลังฉลองอยู่ครับ
ครับ ฉลองอยู่อ๋อ
นี่แหละ
ครับ
ได้โชคผู้ได้ฉลองอยู่
เราก็บอกหลายอย่างมันยืนยันด้วย แล้วก็ผมมาเห็นองคมนตรีคนที่สิบเก้าอีกแฮงครับ
อืม
แล้วก็มันเก้าหนึ่งเรามันอยู่นั่นแหละอันนี้บักกุ้งนี่ก็สุดยอดแล้ว
ครับ
ประยุทธ์มันเนาะ
ประยุทธ์ประยุทธ์
บักกุ้งเน่าเก้าหนึ่งอีกกับ
นะนะครับเดินทางมาตั้งแต่โอ้ดูดู
หนึ่งเนาะชุดตู้ก็ได้หนึ่งเก้าบ้านเลขที่ผมก็หนึ่งเก้าสามเอาจบเลยดีเนี่ยผม
อ่าเด็กถูกอยู่ดู
อันนี้ก็เก้าบนล่าง
เราอยากไปอาจารย์นอตตี้อาจารย์นอตตี้เห็นแต่มุเจ้าลง
ภรรยามาหลายครับ
แม่ค่ะเห็นแต่มุเจ้าลงมาสั่นอยากไปอ้าพาไปเนี่ย
ผมไป
ลูกกับอาจารย์
ผมไปจอดอยู่หน้าเส้นทัน
เออเดี๋ยวก็พ่อ
ถ้ามีบุญก็จะได้พ่ออาจารย์ถ้าบ่มีบุญ
พอขันมาตะเวนคนหลายก็เฮงบ่ได้เข้าถึง
พวกพากันไปทำบุญที่เสรภูมิไปถวายเพลเพิ่นแล้วก็นั่นก็พากันไปทำบุญแล้วก็เลยกลับมา
วันนี้มั่นใจ มั่นใจจิตมาแน่นอน
จ้ามา
มั่นใจเลยอาจารย์เนาะนั่นจุกเอาเอาเอาใหม่นะเอาใหม่ยกมือเนี่ย
เจ็ดหนึ่งค่ะ
อีกที
แน่ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ ร้านไม่เอาร้านไม่เอาร้านไม่เอา
โอ้ล้านเลย
น่าร้านเลยร้านเลยนะครับร้านเลยอาจารย์ไม่ถึงร้านแต่เราเอาร้านเลยเนาะ
ค่ะอาจารย์ห้าแสน
อาจารย์หน้าร้านเลยเนาะ
เอาเอาล้านแล้วตึกดาวสั่นล้านเปอร์เซ็นต์ห้าแสนเปอร์เซ็นต์นี่เด้งบนล่างเนาะแปลก
โอ้
อ่าก็สิมันเลี่ยงกันเนี่ยบัดนี้พอบนล่างแล้วก็จะยาวไป
ครับ
บนล่างก็น่าจะได้ไม่บนก็ล่างอีก
อืม
เขาไม่ขายแล้วอาจารย์
เขาไม่น่าขายหรอกครับ
ไม่ขายแล้วแหละ
กลัวไม่ขายมาก
ดีแล้วที่งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันมาเขามันเขาเนี่ยเขายี่ยากครับนี่ผมอาจจะถึงเก็บว่ามื่อนี้ตำรวจลงได้
เจ้าซีนึงโอ้มามันออกเฉพาะกิจ
ไม่ผมบ่ค่อยเห็น
ชาติมาออกหมดเลย
เล่นยาก
อืม
เออเล่นยาก
เอานะครับ
บ้านออก
เอฟ ซี รอบค่ำมานะครับ เดินทางมาเพื่อที่จะมาเปิดเนตรกับอาจารย์ในรอบค่ำงวดที่แล้วบอกแม่ถูกนี่ลูกเลขออกงวดอะไรงวดนี้เลขออกอะไรลูก
ต้องไปขอที่หน้าบ้านค่ะ
งวดที่แล้วบอก
มีองค์องค์พญานาคอยู่หน้าบ้าน
อืม
งวดที่บอกบอกหวยฮานอยลาวสองเด้งถูกตลอดเลยแต่ช่วงนี้แกไม่สบาย
ไม่สบาย
ก็ไม่ได้ปังงวดเลขใหญ่เมื่อกี้นะคะแต่เขาอั้น
อืม
เก้าเจ็ดก็อั้นทานูเลนเป็นนิตี้โอ้หลุดเลขสามตูปังเลย
เนาะ
มุนัน
วันนี้ออกเลขออกเลยลูกนิดนึงยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วบอกหน้าเลยอ่ะบอกหน้าเลยอ่ะ
บอกเลยค่ะออกอะไรสองเจ็ดค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
ขนลุกอีกทีดิ
อีกทีสิคะ
สองเจ็ด
เอาแล้ว
แรงๆพูดแรง
สองเจ็ดค่ะ
โอ้โหงวดที่แล้วบอกหกเจ็ดนะครับ บอกเจ็ดก็บอกเจ้าเจ็ดตรงๆเลย
ๆจ้าตรงๆเลยค่ะหวยลาวถูกสองเด้งแล้วก็ฮานอยถูกเป๊ะๆเลยไม่มีตัวกลับ
โอ้โหน้องชื่อน้องอะไรนี่
น้องไอรินค่ะ
น้องไอริน
น้องไอรินค่ะ บอกสิ
น้องไอริน
เลขออกอะไรลูก
สองเจ็ดค่ะ
ว้าว มันต้องแบบนี้ <laughs> เอาขอบคุณครับขอบคุณครับน้องไอรินขอบคุณมากครับ
แม่แม่หาไป